อาหารที่นี่ก็คือเขาสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบคุมแคลไหมหวานน้อยเค็มน้อยส่วนพลัสเตอร์หรอไม่ <laughs> อันนี้จะเอาไปทำอาหารนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนี่คือไฮไลท์เลยนะครับทุกคนคงจะคาดไม่ถึงนะครับนี่ ที่นี่คอนเซ็ปต์เขาคือแบบไม่ต้องพกชุดมาคือเขาเตรียมชุดไว้ให้ทุกวันเราสามารถใส่ชุดเขาแล้วก็เดินตามโรงแรมได้เลย พามาชมวิลล่านะครับวิลล่าของเขานี่คือแบบว่ามีสระน้ำแต่เป็นสระเกลือนะครับมีทุกห้องเลยคือสระเกลือคือยาวอย่างนี้เลย เอ๊ แล้วดูตรงนี้คือมีแบบ take a shower ได้นะครับคือสามารถอาบน้ำข้างนอกได้เลยแล้วก็ที่นี่คือ activity เนี่ยเขาแน่นมากเลยนะครับแล้วก็ activity คือแบบว่าไม่ต้องถือคีย์การ์ดเลยแค่แบบมี wristband สามารถเข้าได้ทุกห้องไม่ต้องกลัวลืมคีย์การ์ดแต่อย่างใดเพราะว่าอยู่ที่มือแล้วแล้วที่สำคัญวิลล่าของเขายังมีแบบ steam กลิ่นดีมากอยากให้ทุกคนได้กลิ่นอ่ะได้กลิ่นไหม อ่ะไม่ได้กลิ่น มาดูฟาร์มเห็ดนะครับที่นี่คือแบบว่าเห็ดเนี่ยเด็ดให้เชฟทำอาหารได้
หมดแล้ว
เอาเห็ดเกลี้ยงแล้ววันนี้
เอาบางทีลูกค้าเอากลับบ้านไปด้วย
<laughs> อ๋อคือให้เอากลับบ้านด้วย
กลับบ้านได้เลย
อันนี้คือห้องที่เรามาพักกันนะครับชื่อว่า Tree House นะครับเป็นห้องที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนในนิยายอ่ะเอาดีๆคือมันเป็นบ้านต้นไม้ที่แบบบางทีเรามองข้างนอกใช่ไหมโอเคฐานเป็นไม้อาจจะแบบว่าด้านนอกเหมือนอุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบมันเป็นทรงเหลี่ยมๆคือดีมากแล้วไม่คิดว่าเข้ามาแล้วจะดีขนาดนี้อันนี้คือบรรยากาศเดี๋ยวเปิดให้ดูบรรยากาศตรงนี้คือเห็นเป็นผักตบซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าแบบทะเลผักตบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูข้างนอกกันนะฮะ นี่ เห็นผักตบไหมผักตบโอ้โอ้โอ้ เลิกตบไม่มาแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับห้อง Tree House นะครับเขาบอกว่าต้องมาเลยเพราะว่าตรงนี้คือเป็นแบบสามารถลงไปลงลงนอนได้อ่ะอ่ะตามมาดู นี่ ตรงนี้ สามารถแบบเดินลงไปได้เลย เขารองรับน้ำหนักสองร้อยกว่าโลเลยนะครับตรงนี้เนี่ยบ้านต้นไม้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่เรานอนอยู่
ฮะ
สวยสวยมาก นี่คือวันแรกเท่านั้นนะ เห็นห้องก็ว้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะมีแบบกินนอนเที่ยวในโรงแรมนะ แล้วก็ทำ activity อีกเพียบเลย ทางบกทางน้ำมีหมดวันนี้ สปงสปาครบ เดี๋ยวพาไปดูให้หมดนะครับสำหรับ THANN Wellness Destination นะครับที่นี่คือแบบว่าอยู่แค่อยุธยาเอง เข้าห้องก่อน ตอนนี้ขอเวลาแบบว่าพักผ่อน นิดนึง เดี๋ยวเราจะไปกิน มื้อค่ำกันนะครับ มื้อค่ำที่นี่เขาก็สามารถเลือกได้ด้วย ว่าจะเอาแบบคุมน้ำหนักไหมคุมเค็มหวานน้อยหวานมากเอ้ยไม่ใช่หวานมาก หวานน้อยเค็มน้อย หรืออาจจะเป็นแบบว่าอาหารเพื่อสุขภาพเขาแบบมีให้หมดไม่ต้อง
แล้วเรากินอาหารอะไร
เรากินไม่สุขภาพ <laughs> ไม่ไม่ diet ไม่ลดอะไรทั้งนั้น คืออยากเห็นแบบอะไรที่มันแบบว้าวมากๆ ซึ่งก่อนหน้าที่จะเข้าห้องมาเนี่ยเราไปเด็ดเห็ดมาด้วย
แล้วเห็ดอยู่ไหน
อันนี้คือเห็ดเห็ดชั้น อันนี้จะเอาไปทำอาหารนะฮะ เอาล่ะครับทุกคนถึงเวลาให้เหยื่อแล้วนะครับ เราจะมาทานอาหารกันนะครับ อาหารที่นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบคุมแคลไหมหวานน้อยเค็มน้อยส่วนพลัสเตอร์หรอไม่ <laughs> ที่นี่คือ main ไม่อิ่มเพิ่มได้อีกด้วย อันนี้เป็นซุปฟักทองจากในสวนนะครับ ดอกไม้นี้ก็คือแบบว่าเขาบอกกินได้หมดนี้แล้วกัน
อ๋อเปล่าเทเบิล
และทุกคนครับนี่ก็คือสิ่งที่ว้าวสำหรับ Tea House อีกอย่างหนึ่งนี่คือไฮไลท์เลยนะครับ ทุกคนคงจะคาดไม่ถึงนะครับ นี่ก็คือแบบว่า นี่ เออเขาแบบเห็นวิว สามารถแบบเดินลงไปได้นะเนี่ยเห็นไหมเดินลงมาได้เลย นี่ก็คือเป็นไฮไลท์ของห้องน้ำเรานะ <laughs> คือไม่ใช่แค่ห้องนอนหลับสบายแล้วก็แบบมีกิจกรรมให้ทำแล้ว ห้องคือดีมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยนะและที่สำคัญเนี่ยชุดเนี่ยที่นี่คอนเซ็ปต์เขาคือแบบไม่ต้องพกชุดมา คือเขาเตรียมชุดไว้ให้ทุกวัน เราสามารถใส่ชุดเขาแล้วก็เดินตามโรงแรมได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดกันนะครับ ชวบทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปทานอาหารนะ อ้าว ถึงแล้ว
ไวเวอร์
โอเค อาหารเช้านะครับ ต้องต้องบอกว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยวัตถุดิบคือเขาปลูกเอง แล้วก็ปรุงเอง แล้วก็ทำเอง เสิร์ฟเอง <laughs> อันนั้นเสิร์ฟแน่นอนอยู่แล้ว ที่ดีไปกว่านั้นคือเมื่อคืนนี้ลองทานแล้ว แยมมาชอบมากๆ ซึ่งวันนี้ลองถามมาแล้วว่าแยมอ่ะเขาก็ทำเองเหมือนกัน อย่างแยมนี้นะครับ เป็นแบบแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแยมสตรอเบอรี่ คือต้องบอกว่าโรงแรมเนี้ยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องเตรียมชุดมาใช่ไหม เขายังมีกิจกรรมแบบเพียบมากๆและที่สำคัญที่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบกว้างขวาง แล้วก็มีหลายโซนมากๆ ให้แบบจะเดินทำสมาธิก็ได้หรือแบบเหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาที่แบบว่าให้ตัวเองได้หยุดคิดนะครับ ที่นี่คือสงบแล้วก็วิวดี ทุกอย่างดีบรรยากาศดีอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำนะครับ ที่เรา plan กันไว้เนี่ยในวันนี้เวิร์กช็อปเกี่ยวกับหน้าของเราก็คือ facial workshop นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ aqua exercise ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวเราเลยอะเรื่องการออกกำลังกายแต่ไม่เป็นไร วันนี้โอเค ถือว่ามาพักผ่อน แล้วก็อยู่ในโรงแรมที่เป็น wellness อย่างนี้ ก็ต้องออกสักหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า facial workshop ของเราเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับไปกันเลย อันนี้อันนี้แต้มกี่จุดอ่ะ
ห้าจุด
ห้าจุด น่าจะ <laughs> สี่นาทีนี้เราจะไปห้องเกลือกันนะครับ อบเกลือกันหน่อย ทุกคนครับเราอยู่ในห้องเกลือนะครับรออบเกลือ <laughs> ห้องเกลือที่สามารถแบบรักษาพวกภูมิแพ้พวกไซนัสอะไรอย่างเงี้ยผ่านแบบโพรงจมูกเรา เพราะว่าตรงนี้แบบว่าเป็นเกลือที่ใช้กับ
ฟาร์มาซอล
Pharma salt เออคือไม่มีความอันตรายแต่เป็นแนวรักษามากกว่านะครับ
เกรดยา
อ่าเกรดยา เอาตรงๆนะว่าพัดเนี่ยตั้งแต่มาเหยียบที่พักแล้วเนี่ยยังไม่เจอ activity เลย activity ที่แบบว่าเสียแรงเสียเหงื่ออย่างน่าจะเป็นแบบช่วงบ่ายช่วงเย็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง relax นอกจากเราไปทำเวิร์กช็อป facial workshop แล้วนะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็มากินต่อแล้วเสร็จแล้วเราจะไปไหนต่อ เราก็จะไปนวดกันต่ออย่างที่บอกนะครับกินอย่างมีความสุขก็คือตบท้ายด้วยของหวานนั่นเอง โอเค ไปนวดมาแล้วนะครับ รู้สึกแบบว่า happy เวอร์ตอนนี้เราจะไปทำอะไรต่อ
เราจะไปเต้นอาราบิกในน้ำครับมันเป็นกิจกรรมในน้ำเวลาที่เทรนเนอร์เขาบอกให้ทำอะไรเราก็ทำตามเช่น เต้นเต้นเต้น
<laughs> เหนื่อย แอนแอนโอเค จบแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ ก็ใกล้นิดเดียวแค่อยุธยานะครับ สามารถมาพักผ่อนแบบ staycation แบบพัดได้นะครับ ความสะดวกสบายค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนเลยไม่ไกลจากกรุงเทพคือ ไม่ต้องออกนอกโรงแรมก็ยังได้ เพราะว่าที่นี่คือมีทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่นี่กิจกรรมเยอะมาก activity เยอะมากนะครับ คือ activity ของเขานี่ต้องบอกว่าแน่นทั้งวัน โปรแกรมเขาจัดให้แน่นมากๆ คือซื้อพร้อมแพ็กเกจของเขามาก็คือกิจกรรมเนี่ยแน่นตั้งแต่แบบลงจอดรถเลยกิน afternoon tea กิน high tea exercise ต่างๆ มีคลาสให้หมดสำหรับคนที่แบบว่ากังวลว่าแบบเออตัวเองจะเล่นไม่เป็นในคลาสต่างๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยเขาเป็นแบบว่าสอนจริงๆจังๆจริงแล้วกิจกรรมไฮไลท์สำหรับเรานะรอบนี้เราไม่ได้เล่นจักรยานน้ำเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมด้วยแบบไม่เอื้ออำนวยคือผักตบชวาเยอะมาก ตอนนี้ยังแน่นอยู่เลยโอเค ไม่เป็นไร ใครที่อยากมาพักผ่อนแบบพัดนะครับพักบ้านต้นไม้อย่างนี้นะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่เองอยุธยาไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิคือนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยชอบมากันเพราะว่าเดินทางไม่ไกล คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทริปหน้าพัดจะพาไปไหน อย่าลืมติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกด see first นะครับครับผม
ดิ้ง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 
ดิ้ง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 ครับเจอกัน อี พี หน้า episode หน้าครับบ๊ายบาย ที่นี่นะครับเขามีคอนเซปต์คือ A B C นะ A คือ active คือทุกคนมาเนี่ยก็อยากให้ร่างกายแบบ active เนาะเหมือน refresh ต่างๆนานา มี activity ในการเล่นเนาะ B นะครับ B คืออะไรนะ
Balance
<laughs> B B คือ balance balance คือ balance ร่างกายเนี่ยให้มันสมดุลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องนอนการออกกำลังกายนะครับ ก็คือให้ balance ไปกับร่างกายของเราให้ร่างกายเราเนี่ยปรับสมดุลมากขึ้นนะครับส่วน C นะครับคือ connect นะครับ connect ก็คือเราเนี่ยจะได้แบบรู้จักเพื่อนๆ มีการพูดคุยสนทนากันนะครับ เราก็ connect กับเขาเขาก็ connect กับเรา เพราะว่าแต่ละคลาสเนี่ยเราต้องเรียนรวมกับคนอื่นด้วย กิจกรรมเนี่ยใครที่มาเนี่ยไม่ต้องแบบ so serious นะครับ เพราะว่าเขา social distance นะครับ ก็คืออยู่ห่างกันตามรัฐบาลกำหนดเลย และที่สำคัญคือตรงนี้คือเขาเป็น outdoor ทั้งหมด ไม่มี indoor เลย ก็คือแบบว่าเราก็คือเหงื่อแตกกันไป โอเค เรียกว่าปลอดภัยนะครับที่นี่มาได้ ครับผม